I need to stop lying to myself because it's got me feeling overwhelmed.
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้สร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้เล่นตามผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำ
อ่ะโอเคนะครับผมก็กราบสวีดัสสวัสดีวัยรุ่นกันด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมนะครับช่องป๋าปอนนะครับ ทุกคนก็โอเคนะครับ วันนี้เราก็มาอยู่กันในเกมงัวนะครับนะมา วันนี้ก็พาทุนมา สามพันหกร้อย นะครับ ทุกคนอ่ะมา ไปเบสสามสิบก่อนแล้วกัน ใครยังไม่ได้กดติดตามนะครับ อย่าลืมฝากกดติดตามด้วยแล้วกันนะครับ อ่ะโอเค เออสวย โอเคนะครับ ดอกนี้ได้สวยๆเลยนะ อย่าลืมนะครับใครยังไม่ได้กดติดตามนะฝากกดติดตามด้วยนะครับ อ่ะ หนึ่งพันห้าร้อย นะครับ ไปกันต่อเลยนะครับทุกคนมาดูกันนะครับวันนี้ว่าผมจะดันถึง หนึ่งหมื่น หรือเปล่าเนาะ เฮ้ย โอเคนะครับมาสองรอบติดๆเลยนะฮะ อ่ะสวย เก้าร้อย นะครับดอกนี้เนาะ อ่ะไปกันต่อนะครับ รอบนี้งัวกระโดดนะครับสวย เออ คูณสิบนะครับดอกนี้เต็ม น่าจะได้แค่เก้าร้อยนะทุกคนเออ อ่ะไปกันต่อนะครับ ใครยังไม่ได้กดติดตามอย่าลืมนะฝากกดติดตามด้วยนะครับ เอาเอารอบนี้งัวกระโดดหลอกนะครับ อ่ะโอเค โอ้โหอะไรวะเนี่ย โอ้โห อ่ะโอเค เก้าร้อยนะครับ อ่ะได้มา เจ็ดพันสองร้อย แล้วนะครับทุกคนเฮ้ย รอบนี้จะเต็มหรือเปล่าเต็มหรือเปล่าเรียบร้อยเต็มโอ้โห สองอังเปานะครับสวย อ่ะโอเค อ่ะโอเคไม่ขอพูดเยอะนะครับนะเจ็บคอ กดหยุดไปเลยดีกว่านะครับเออ สามพัน นะทุกคน ก็โอเคนะครับเป้าหมายของเราก็คือ หนึ่งหมื่น นะก็ถึงอยู่แล้วนะครับไม่ไปต่อดีกว่านะครับเดี๋ยวมันจะดูดเอานะครับใครอยากให้ผมไปเล่นเกมไลฟ์ดูนะครับคอมเมนต์มาได้เลยนะครับก็โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่นะครับคลิปวิดีโอหน้านะครับผมบ๊ายบายครับผมเออ